นี่นะ ดูเลยนี่นะห้องนะ สายพานไททันนะ
เดี๋ยวลุกแล
ใน หนึ่งชุดนี้มี7 ชิ้นนะราคาประมาณ 4,500 และสำหรับจาก Shopee เหลือประมาณ 4,100 หลูล้อ TNT 3ตัว อันนี้ ตัวซีอันนี้เป็นลูกกลิ้ง อันนี้สายพาน ไทม์มิ่งแถรุ่นนะ อันนี้สายพาน เหมือนกันสายพานอันนะ ดีเซลโอเค สายพานลาวลินพานไทม์มิ่งของย่างของเทเลยนี่ดูนะ นี่มิตซูบิชิ
จริงเหรอแท้สุดจริงเหรอ
เทรุ่นจริงแถบเลยอันนี้นี่ โลโก้ โบนี่ balance นี่อันนี้ timing สายพาน balance สายพาน timing มันจะมีโค้ดที่มันอยู่นี่ อันนี้ของเครื่องไททันนะ 4D56 จะอันนี้เป็น 99YU19 นะ รหัสโค้ดเดียวของเทแล้วก็อีกอันนึง มันจะเป็น มันไม่ใช่แล้ว นี่ โค้ดนี้ก็ได้ 1145A019 แล้วก็มาดูกัน
ได้มั้ง ได้นะ
เดี๋ยวนี้ ครบไป หลุล้อนะ ของ TNT เท แนะนำ สายพานคนนี้ อย่าใช้ของกบนะใช้ของเทไปดูด้วย ให้ใช้ของเทนะของก๊อปมันจะขาดหายทำให้เครื่องพังนะ ลูกกลิงลูกปืนอะไรนี่นะลูกกลิง ลูกโลไปแล้ว กลิงหนึ่ง อันนี้เป็น ตัวดันสายพานนะเท่านี้นะ ราคาเหลืองอยู่แบบพันอยู่ชิ้นเนี้ย พันอยู่นะ ตัวดันสายพานหนึ่ง แล้วก็ลูกกลิ้งอีก2ตัว ครบชุดดูกันทุกคน ที่อย่างเดียวแพ็กมาบุบบิบบุบบูสักหน่อยบุบนั่นดูว่าสภาพกอง ไม่รู้ทางก่อนต้องหรือว่าทางร้านน้ำพุนะสภาพแพ็กมาค่อนข้างอ่อนแอ โดยรวมอ๋อ4,100โอเคอยู่ แค่นี้ครับ